เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ สี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็มาต่อกันที่ข้อ สิบห้า กันเลยค่ะ ข้อ สิบห้า นะคะ โจทย์ถามว่าในการตรวจดูโครงสร้างของพารามีเซียมด้วยกล้องจุลทรรศน์ โดยใช้เลนส์ที่มีกำลังขยาย สอง แบบ ข้อใดกล่าวได้ถูกต้อง เมื่อกำหนดให้กล้อง A ใช้ Objective Lens ขนาดคูณ สี่ นะคะ และ eyepiece หรือว่าเลนส์ใกล้ตาขนาดคูณ ยี่สิบห้า และกล้อง B ใช้ Objective Lens ขนาดคูณ สิบ และ eyepiece หรือว่าเลนส์ใกล้ตาขนาดคูณ สิบ เช่นเดียวกัน ช้อยหนึ่งบอกว่าจะทำให้กล้อง B เนี่ยมีความชัดลึกของภาพดีกว่ากล้อง A ช้อยสองบอกว่ากล้อง B จะให้รายละเอียดของเซลล์ดีกว่ากล้อง A ช้อยสามกล้อง A ให้รายละเอียดของเซลล์ดีกว่ากล้อง B ช้อยสี่กล้อง A และกล้อง B ให้รายละเอียดของเซลล์เหมือนกัน และช้อยห้านะคะ ระยะเกิดภาพจากกล้อง B ไกลมากกว่ากล้อง A อ่ะ ก่อนอื่นข้อนี้เนี่ยเขาพูดถึงกล้องจุลทรรศน์สองตัวใช่ไหม ซึ่งกล้อง A และกล้อง B เนี่ยมีเลนส์ใกล้วัตถุหรือ objective lens และเลนส์ใกล้ตาหรือ eyepiece เนี่ยที่มีกำลังขยายต่างกัน ทีนี้การที่จะทำโจทย์ข้อนี้ได้พิจารณาได้ว่าข้อไหนมันถูกต้องเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่ากล้อง A และกล้อง B เนี่ยกำลังขยายรวมของมันเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นะคะ และวิธีการคิดกำลังขยายรวมของกล้องจุลทรรศน์นั่นก็คือมีสูตรตามนี้ค่ะกำลังขยายรวมนะคะ จะเท่ากับกำลังขยายของ objective lens คูณด้วยกำลังขยายของ eyepiece นั่นเอง อ่า อันนี้นะคะก็เป็นสูตรการหากำลังขยายรวมของกล้องจุลทรรศน์นั่นเอง ทีนี้เราก็มาดูกันเนอะว่ากล้อง A และกล้อง B เนี่ยจะมีกำลังขยายรวมเป็นเท่าไหร่บ้าง มาดูที่กล้อง A ก่อนเลย กล้อง A นะคะกำลังขยายรวมเนี่ยก็เอา objective lens ก็คือเป็นคูณสี่ใช่ไหม แล้วก็เอาสี่คูณกับกำลังขยายของ eyepiece นั่นก็คือ ยี่สิบห้า สี่คูณยี่สิบห้าก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อย ดังนั้นกล้อง A เนี่ยจะมีกำลังขยาย หนึ่งร้อย นั่นเอง ส่วนกล้อง B ล่ะ กล้อง B เราก็เอา objective lens คูณด้วย eyepiece นั่นก็คือ สิบ คูณ สิบ สิบคูณสิบแน่นอนว่าก็ได้หนึ่งร้อยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะเราก็จะสรุปได้ว่า ทางกล้อง A และกล้อง B เนี่ยมีกำลังขยายรวมเท่ากัน ในเมื่อมันมีกำลังขยายรวมเท่ากันเนี่ยเราก็จะตอบได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นความชัดลึกหรือว่ารายละเอียดหรือว่าขอบเขตของภาพเนี่ยมันจะเท่ากันเพราะว่ามันกำลังขยายรวมเท่ากันอ่ะเพราะฉะนั้น มาพิจารณาทีละช้อยกันค่ะ ช้อยแรกเขาบอกว่ากล้อง B ให้ความชัดลึกของภาพดีกว่ากล้อง A อ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ถูกเพราะว่ากำลังขยายรวมเท่ากัน ความชัดลึกก็ต้องเท่ากันด้วย ช้อยหนึ่งก็เลยผิดเราตัดช้อยหนึ่งไปนะคะ ช้อยสองกล้อง B ให้รายละเอียดของเซลล์ดีกว่ากล้อง A ในเมื่อกำลังขยายรวมเท่ากันเนี่ยรายละเอียดของเซลล์ก็ต้องเท่ากันด้วยช้อยสองก็เลยผิดนั่นเอง ต่อมามาดูช้อยสามค่ะช้อยสามบอกว่ากล้อง A ให้รายละเอียดของเซลล์ดีกว่ากล้อง B ก็ผิดเช่นเดียวกันเพราะว่าพี่บอกไปแล้วเนอะว่า กำลังขยายรวมเท่ากันทุกอย่างมันจะเท่ากัน อ่ะมามาต่อช้อยสี่ช้อยสี่บอกว่ากล้อง A และ B ให้รายละเอียดของเซลล์เหมือนกันอ่ะแน่นอนว่ารายละเอียดของเซลล์มันต้องเหมือนกันเพราะว่าอย่างเหตุผลอย่างที่บอกไปเลยกำลังขยายรวมเท่ากันไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของเซลล์ขอบเขตภาพความชัดลึกอะไรทุกอย่างมันเท่ากันดังนั้นข้อที่สี่เนี่ยจึงเป็นข้อที่ถูกต้องนะคะ ส่วนช้อยห้าก็ผิดเช่นเดียวกันเพราะว่าระยะเกิดภาพจากกล้อง B เนี่ยมันต้องเท่ากับกล้อง A มันไม่ได้ไกลกว่ากล้อง A นะข้อห้าก็เลยผิดดังนั้นสำหรับข้อสิบห้านะคะเราก็ตอบช้อยสี่นั่นเอง อ่ะ สรุปการทำโจทย์ข้อนี้เนี่ย วิธีการทำคือเราต้องคิดกำลังขยายรวมของกล้องทั้งสองตัวแล้วมาพิจารณาคุณสมบัติของกล้องทั้งสองตัวว่าความชัดลึกความขอบเขตของภาพรายละเอียดของภาพอะไรมันดีกว่ากันอ่ะบังเอิญว่าข้อนี้ กำลังขยายรวมมันเท่ากันไงเราก็เลยดูง่ายใช่ไหมว่าคุณสมบัติทุกอย่างมันต้องเท่ากันทีนี้ แล้วถ้าถ้าโจทย์ข้ออื่นล่ะที่กำลังขยายรวมมันไม่เท่ากันเราจะพิจารณายังไงมาดูกันค่ะ อ่ะมาดูกันนะอันนี้คือ เป็นคุณสมบัติของกล้องจุลทรรศน์เลย อ่ะพี่เกริ่นก่อนดีกว่าว่ากล้องจุลทรรศน์เนี่ยมีกี่ประเภทนะคะกล้องจุลทรรศน์เนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสองประเภทใหญ่ๆประเภทแรกก็คือ กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงค่ะ กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงเนี่ยหรือเราเรียกว่า Light Microscope นั่นเอง ลักษณะของกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงนะคะก็คือ เราจะใช้แสงขาวหรือว่าแสงอาทิตย์เนี่ย สะท้อนเข้ามาในกล้องเพื่อเอ่อเป็นหลักการในการเห็นภาพนะใช้แสงขาวหรือว่าแสงอาทิตย์บวกใช้เลนส์แก้วนั่นเอง ภาพที่ได้จะเป็นภาพเสมือนหัวกลับ อ่าเป็นภาพเสมือนหัวกลับนะ แล้วก็ จะสามารถส่องได้ทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต อ่า แล้วก็ จะมี ความสามารถในการแยกจุดสองจุดที่ห่างกันได้น้อยที่สุดเนี่ยคือ ศูนย์จุดสอง ไมโครเมตร อ่ะแยกจุดสองจุดที่ห่างกันน้อยที่สุดได้ ศูนย์จุดสอง ไมโครเมตรนะคะ แล้วก็จะมี กำลังขยายมากที่สุดเนี่ยได้ หนึ่งพัน เท่านั่นเอง อ่า อันนี้ก็คือเป็นกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงหรือว่า Light Microscope นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะแบ่งออกย่อยๆเป็นอีกสองประเภท นั่นคือ ใช้แสงแบบธรรมดา ใช้แสงแบบธรรมดาหรือว่า Compound Light Microscope และอีกประเภทหนึ่งคือใช้แสงแบบสเตอริโอค่ะ หรือว่า Stereoscopic Microscope นั่นเอง อ่ะ พวกนี้เนี่ยที่พี่พูดไปก็คือเป็นคุณสมบัติของกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงโดยรวมใช่ไหม ทีนี้เดี๋ยวพี่จะพูดคร่าวๆให้ฟังดีกว่าว่า แล้วระหว่าง Compound Light กับ Stereoscopic Microscope เนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะ สำหรับ Compound Light Microscope หรือว่ากล้องจุลทรรศน์ใช้แสงแบบธรรมดาเนี่ย ก็คือมันจะเป็นกล้องจุลทรรศน์ที่อยู่ในห้องแลบทั่วไปสำหรับพวกนักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ยที่ใช้ไว้ศึกษาโครงสร้างง่ายๆ อย่างเช่น พวกส่องดูคลอโรพลาสต์ส่องดูเซลล์คุมของว่านกาบหอยพวกเนี้ย อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นกล้องจุลทรรศน์ที่อยู่ในห้องแลบของโรงเรียนน้องๆนั่นเอง ส่วน Stereoscopic Microscope นะคะ จะเป็นกล้องจุลทรรศน์ที่ส่องได้ทั้งวัตถุโปร่งแสงและทึบแสง ในขณะที่เป็นถ้าเป็น Compound Light เนี่ย จะส่องได้เฉพาะวัตถุโปร่งแสงเท่านั้น อ่ะ และ Compound Light เนี่ยจะเห็นภาพเป็นสองมิตินะ แต่ถ้าเป็น Stereoscopic หรือว่า กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงแบบสเตอริโอเนี่ยจะเห็นภาพเป็นสามมิตินั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็เป็นความแตกต่างคร่าวๆนะคะของ Compound Light และ Stereoscopic Microscope ค่ะ อ่ะจบไปแล้วกับกล้องจุลทรรศน์ประเภทแรกนะ คือกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง เรามาดูกล้องจุลทรรศน์ประเภทที่สองกัน กล้องจุลทรรศน์ประเภทที่สองเนี่ยคือกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนค่ะ หรือภาษาอังกฤษก็คือตรงตัวเลย Electron Microscope ข้อแตกต่างของกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนกับกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงเนี่ย เมื่อกี้พี่บอกว่าถ้าเป็นแบบใช้แสง มันจะใช้แสงขาวหรือแสงอาทิตย์ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนเนี่ยจะใช้ลำแสงอิเล็กตรอนค่ะ ใช้ลำแสงอิเล็กตรอนในการทำให้เกิดภาพนะ ใช้ลำแสงอิเล็กตรอนบวกกับเลนส์แม่เหล็กไฟฟ้า ในขณะที่ถ้าเป็นกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงธรรมดาที่พี่พูดไปเมื่อกี้ มันจะใช้เลนส์แก้วนะ กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนเนี่ยจะส่องได้เฉพาะสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ อ่ะ แล้วก็จะมีกำลังขยายเนี่ยที่สูงกว่ากล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงมากๆ คือมากกว่า หนึ่งพัน เท่า ได้มากกว่า หนึ่งพัน เท่า แล้วก็จะมีคุณสมบัติในการแยกจุดสองจุดที่ห่างกันน้อยที่สุดนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง สอง นาโนเมตร อ่ะ ในขณะที่ถ้าเป็นกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงที่พี่พูดไปเมื่อกี้ มันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ไม ไมโครเมตรนะ หรือว่า สองร้อย นาโนเมตร ในขณะที่กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนเนี่ย มันแยกได้น้อยห่างกันน้อยที่สุดเนี่ยคือ สอง นาโนเมตร คือ ตัวเลขเนี้ยยิ่งน้อยแสดงว่าประสิทธิภาพของกล้องนั้นๆเนี่ยยิ่งดีนั่นเอง อ่ะ โดยกล้องจุลทรรศน์แบบกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนนะคะ ก็แบ่งออกเป็นสองประเภทย่อยๆอีกเช่นเดียวกัน ประเภทแรกนะคะก็คือกล้องจุลทรรศน์แบบ ส่องกราดนั่นเอง ส่องกราดหรือว่า scanning electron microscope ตัวย่อก็คือตัวย่อก็คือ เอส อี เอ็ม และแบบ ส่องผ่าน ส่องผ่านหรือว่า transmission electron microscope ตัวย่อก็คือ ที อี เอ็ม ความแตกต่างของสองแบบนี้มีอะไรบ้าง ถ้าเป็นกล้องจุลทรรศน์แบบส่องกราดนะคะ เราจะใช้ในการศึกษาโครงสร้างสามมิติ ก็คือ เอ่อ เราจะใช้วัตถุสามมิติ แล้วก็เห็นภาพเป็นสามมิติ ในขณะที่ถ้าเป็นกล้องจุลทรรศน์แบบส่องผ่าน หรือว่า transmission electron microscope เนี่ย เราจะใช้ในการศึกษาโครงสร้างสองมิตินั่นเองค่ะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นความแตกต่างของกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนทั้งสองแบบนะ ตอนนี้เนอะเราก็รู้รู้จักกล้องจุลทรรศน์ทั้งแบบใช้แสงและแบบอิเล็กตรอนไปแล้วนะ ต่อมาเราจะมาพูดถึง พูดถึงคุณสมบัติเมื่อกี้ที่โจทย์เขาบอกก็คือเกี่ยวกับกำลังขยายรวมว่าถ้ากำลังขยายรวมมันมากมันน้อยเนี่ยการเห็นขอบเขตภาพการเห็นรายละเอียดภาพมันจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลย กรณีที่เราจะมาเปรียบเทียบกำลังขยายต่ำและกำลังขยายสูงนะคะ อ่ะสำหรับ กล้องจุลทรรศน์ที่มีกำลังขยายต่ำเนี่ยเราจะเห็นสนามภาพกว้าง ส่วนกำลังขยายสูงแน่นอนว่าสนามภาพมันจะแคบ อ่ะเดี๋ยวพี่วาดรูปให้เห็นเป็น ให้เห็นเป็นรูปธรรมดีกว่าเนอะ ก็คือสมมุติว่าเรามี วัตถุรูปดาวอยู่ตรงเนี้ย ถ้ากำลังขยายต่ำเนี่ย มันจะเห็น วัตถุรูปดาวเนี่ยทั้งหมดสามดวงอ่ะแล้วก็เห็นทั้งหมดเลยถูกไหมแต่ถ้ากำลังขยายสูงน้องๆนึกภาพตามนะว่าเหมือนแบบเราซูมกล้องเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นแค่บางส่วนของดาวถูกไหม อ่ะเราก็จะเห็นแค่บางส่วนของดาว แล้วเราก็ไม่ได้เห็นดาวครบทุกดวงด้วยถูกไหมอ่ะเหมือนแบบเราซูม ซูมกล้องเข้าไปอ่ะอันนี้คือนิยามของคำว่าสนามภาพแคบอันนี้คือสนามภาพกว้างสนามภาพกว้างคือเราก็จะเห็นภาพได้กว้างๆเลยอ่ะ ต่อมา พอสนามภาพกว้างเนี่ยเราก็จะเห็นรายละเอียดน้อย เพราะว่าอารมณ์แบบเหมือนเราเห็นภาพรวมมากกว่าในขณะที่ถ้าเป็นกำลังขยายสูงเนี่ย เราก็จะเห็นรายละเอียดเยอะถูกไหมเพราะว่าเหมือนแบบเราซูมกล้องเข้าไปแล้วก็จะเห็นพื้นผิวเห็นรายละเอียดของมันเยอะๆเนอะอ่ะ แล้วก็ถ้าเป็นกำลังขยายต่ำเนี่ยภาพมันจะสว่าง ถ้าเป็นกำลังขยายสูงภาพก็จะมืดนั่นเอง อ่ะน้องๆจินตนาการอารมณ์แบบกำลังขยายต่ำเนี่ย เอ่อถ้าเลนส์ใกล้วัตถุมันกำลังขยายต่ำมันจะมีระยะห่างระหว่าง เลนส์ใกล้วัตถุกับแท่นวางวัตถุมากใช่ไหมอ่ะพอมีระยะห่างมากเนี่ยแสงมันก็เข้ามาได้แสงมันก็เข้าพอแสงเข้ามาได้ปุ๊บก็เลยทำให้ภาพสว่างในขณะที่ถ้าเป็นกำลังขยายสูงเนี่ย เอ่อระยะห่างระหว่างเลนส์ใกล้วัตถุกับแท่นวางวัตถุมันจะน้อยมากพอน้อยมากแสงมันก็เข้ามาได้น้อยก็เลยทำให้ภาพมืดนั่นเองอ่ะอันนี้ก็เป็นความแตกต่างนะคะของกล้องจุลทรรศน์ที่มีกำลังขยายต่ำและกำลังขยายสูงทวนกันอีกรอบแล้วกำลังขยายคิดยังไงกำลังขยายนะคะก็ คิดมาจากสูตรนี้เลยก็คือ เอ่อกำลังขยายของ objective lens คูณกับกำลังขยายของเลนส์ใกล้ตาหรือว่า eyepiece นั่นเองอ่ะก็เป็นอันว่าพี่ขอจบข้อ สิบห้า ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห เพื่อนๆส่งลิงก์ความรู้มาให้ ขอบคุณจากใจนะคะ มามาเดี๋ยวเลี้ยงไอติม